ตำนาน เรือผีสิง อาร์ เอ็ม เอส หากพูดถึงเรือสำราญ เรามักจะคิดถึงการพักผ่อนความสนุก และความบันเทิง ซึ่งจะมีพนักงานคอยให้บริการในพื้นที่ต่างๆ และยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ร้านอาหาร บาร์ สปา โรงภาพยนตร์ ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นการเที่ยวหรูอยู่สบาย แต่เรือสำราญที่เราจะนำเสนอนี้ ไม่ใช่สถานที่ที่ให้ความบันเทิงอย่างเดียว แต่ยังกลายเป็นสถานที่สยองขวัญที่มักมีเรื่องเล่าขานของความลึกลับ จนได้ฉายาว่า เรือที่มีผีสิงมากที่สุดของโลก อาร์ เอ็ม เอส ควีน แมร์รี่ เดิมทีเป็นเรือเดินสมุทรถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ จอดเทียบอยู่ที่อ่าวลองบีช โดยทำหน้าที่รับส่งผู้โดยสารข้ามไปมาบนมหาสมุทรแอตแลนติก เป็นเวลากว่า สาม ปี ซึ่งมันถือว่าเป็นเรือที่สามารถข้ามแอตแลนติกเหนือ ได้เร็วที่สุดในขณะนั้น จนกระทั่งสงครามโลกครั้งที่สอง เริ่มขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า เรือสำราญหรูต้องกลายมาเป็นเรือลำเลียงพลทหารกว่า แปดแสน คน มาที่สหรัฐอเมริกาและแคนาดา หลังจากจบสงครามเรือลำนี้ก็ถูกปลดระวาง แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เรือลำนี้ก็ได้ถูกทำให้เป็นโรงแรมหรูอีกครั้ง ซึ่งเรื่องราวสยองขวัญมันเริ่มมาจากการสำรวจของนักสำรวจผีปีเตอร์ เจมส์ที่ไปสำรวจในเรือเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เขาได้เจอและถึงขั้นพูดคุยกับผีเหล่านี้ด้วยตัวเอง โดยอ้างว่าบนเรือนี้มีวิญญาณกว่า หกร้อย ตน อาศัยอยู่ เช่น จอห์นเพเดอร์หนุ่มวัย สิบแปด ที่ถูกประตูห้องชาร์ฟหมายเลข สิบสาม หนีบตายเนื่องจากประตูนั้นมีเวลาปิดแค่ หกสิบ วินาที ซึ่งเขาออกมาไม่ทัน คนที่ไปเยี่ยมชมควีนแมรี่ มักพบกับชายหนวดเฟิ้มที่ทางเดิน และโถงลิฟต์เดินตามพวกเขา และหายไปใกล้ๆประตูหมายเลข สิบสาม ดาน่าสาวน้อยที่น่าจะถูกพ่อฆ่าตาย พร้อมสมาชิกครอบครัวคนอื่นในห้อง บี สี่ เจ็ด สี่ แล้วฆ่าตัวตายตาม แม่และน้องสาวของเธอทั้งสองคน ถูกรัดคอตายบนเตียง ส่วนศพของเธอและพ่อถูกพบในห้องน้ำ พร้อมบาดแผลจากการถูกยิง วิญญาณของดาน่าชอบวิ่งเล่นซ่อนแอบในห้องเอกสาร และห้องบรรทุกสินค้า สตรีชุดขาว เธอเป็นสาวสวยในชุดขาวที่ชอบเต้นรำไปมา ด้วยบทเพลงที่เราไม่ได้ยิน เธอมักปรากฏตัวในชุดราตรีสีขาว ปีเตอร์เจมส์เองเคยเจอสตรีชุดขาวเดิน ลงจากบันไดลงมาที่ล็อบบี้ตอนตีสาม เขารีบวิ่งตามเธอไปจนถึงหน้าลิฟต์ แล้วเธอก็อันตรธานหายไปต่อหน้าต่อตา แจ็คกี้หรือแจ็คเกอลินทอริน เป็นผีเด็กหญิงอายุประมาณ ห้าถึงหก ขวบ ที่เชื่อกันว่าจมน้ำตายที่สระว่ายน้ำชั้นสอง ซึ่งปัจจุบันกลายเป็นโรงละคร เธอเป็นผีที่ชื่อดังที่สุดของเรือ แจ็คกี้ชอบเล่นอยู่ทั้งที่สระว่ายน้ำชั้นหนึ่งและชั้นสอง ปีเตอร์อ้างว่าแจ็คกี้อยู่บนเรือลำนี้มากว่า หกสิบ ปีแล้ว เธอมักจะปรากฏตัวในรูปแบบเสียงร้องเพลง เสียงหัวเราะเล่นน้ำในสระ